สวัสดีครับเมย์
สวัสดีครับพี่
ก่อนอื่น วันนี้คุณชนะโนอิริ ชนะโนอิริได้เนี่ยความรู้สึกแรกหลังชนะนี่คุณรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกแบบโอ้โล่งใจมากครับผมเพราะว่า โนอิริเขาก็ไม่ธรรมดาแข็งแกร่งมากแล้วเขาก็ หวังมันจะมาถล่มผมจะมาชนะผมไม่ได้ไง แต่ผมก็ซ้อมมาดีก็วางแผนมาดีแผนการชกการซ้อมมาดี ทำให้ออกมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าผมก็ภูมิใจมาก
ตลอดเกมการชกเอาจริงๆแล้วคุณโดนอาวุธอะไรหลักๆของโนอิริบ้างครับ
จริงๆก็โดนเตะขามากกว่าเตะขาแล้วก็โดนลูกเตะ ลูกเตะยัดท้องครับแค่นั้นครับ
เตะนะเหมือนเตะฉัดเหมือน
ที่ลูกใช่เตะฉากเตะฉากเข้าไปในหาท้อง
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็เตะเข้าหน้าครับผมก็อาวุธที่เขาถนัดก็ประมาณนั้นครับผมที่โดนแต่ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร
อ่าฮะ ที่โด
หมัดก็
อ่าต่อ
หมัดก็ไม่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 มีปัญหาครับผม
หมัดนี่ไม่ได้หนัก
ไม่ได้หนักครับเพียงแต่ผมมองไม่เห็นเพราะว่ายกสองผม ตาผมข้างนี้ผมมืด ผมชกแค่ตาเดียวยกสอง เพราะผมโดนเตะเข้านี่ครับเตะเข้าตาแล้วตาผม บอดแล้วมองไม่เห็นแล้ว
ฮะ
ลางแล้ว
เขาเตะเขาเตะเหมือนเหมือนเตะยัดแล้วเข้าโดนตาเราใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเตะเตะยัดขึ้นมาก็เลยเข้าตา
อืม แล้วปรากฏว่าก็มองไม่เห็น
ใช่ก็มองไม่เห็นยกใช่กลางกลางยกสองกลางยกสองไปเลย
ในยกที่สอง กลางยกสองด้วย
ใช่กลางยกสองเลย
คือจริงๆแล้วถ้าโดนเตะแล้วตามันปิดอย่างเงี้ยมันเหมือนกับช่วงวิกฤตของเราเลยในตอนนั้นนาทีนั้นครับ
ใช่ช่วงวิกฤตเลยใช่ใช่แต่เราพยายามเก็บอาการเราจะไม่แสดงอาการให้เขาเห็น
ครับ ครับ
แต่เราก็ ก็ไปไปก็โดนหมัดยกสองเห็นไหมที่ที่ยืนรับหมัดเขาเพราะว่าเรามองไม่เห็น เราหลบหลีกไม่ได้ครับอ่าใช่ครับมองเห็นตาเดียวอ่ะคนมองเห็นตาเดียวอ่ะ
อ๋อ อ๋อลงดีไม่ได้
ครับผมประมาณนั้น
อ๋อ แล้วพอหมดยกสามนี่เป็นไงคุณรู้สึกว่ามันโอ้โหมันจะส่งผลอะไรไหมเนี่ยตอนนั้นนาทีนั้นหรือมันเริ่มมองมองเห็นขึ้นแล้ว
พอ พอ ใช่พอกลางพอหมดยกที่สอง ก็ได้ให้น้ำให้อะไรก็เช็ดตรงเช็ดตาก็เริ่มรู้สึกอ่าเริ่มเห็นกลับมากลับมาเริ่มภาพเริ่มกลับมาเหมือนเดิมอ่าแต่ก็ยังมาลางๆอยู่
อ๋อ อ่าฮะ
อ่ายกสามยังลางๆอยู่
ครับ
ทำให้เรามองเห็นมากขึ้นแต่ไม่โดนหมัดแล้วตอนนี้
อืม อ๋อก็มองดีขึ้นกว่าเดิมดีกว่าเดิมใช่ไหม
รู้สึก ใช่ดีขึ้นกว่าเดิม ใช่ดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมเยอะเลยครับยกสามครับ
อ๋อเยอะ แล้วยกสามก็เลย
ใช่ยกสามก็เลย
ก็ออกมาเกมอย่างที่เราเห็นนะนะ
ใช่ใช่ครับที่มาที่
ครบสามยกเมย์มั่นใจไหมครับ
ก็ค่อนข้างมั่นใจครับผมมั่นใจประมาณ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมที่กาว่าชนะเพราะว่าเราทำ
อืม
ออกอาวุธเรา ได้ดีกว่าเขาเข้าเป้ากว่าเขาเดี๋ยวเราสามารถป้องกันรับป้องรับเขาได้ทุกอย่างครับ
รู้สึกเมย์จะโดนมิกาสกิเหมือนลูกเตะประมาณว่าเตะยัดไปบริเวณลำตัวเหมือนที่ซูเปอร์เล็กเคยโดน
ใช่แต่ยัด ใช่ครับเตะประมาณสองครั้งประมาณโดนประมาณสองครั้งครับผมแต่ก็
เป็นไง กี่ดอก
จุกครับแต่ก็ไม่จุกมากจุกทำให้เรา
ทนไหว
ทนไหวทนไหวครับเพราะว่าเราซ้อมมาดีเราซ้อมกำท้องมาดีเราวางแผนมาดีครับวางแผน
อืม อันนี้อันนี้อาจารย์แก้วบอกมาเลยว่า
ใช่อาจารย์แก้วออกมาเลยครับ
เดี๋ยวมันจะจักกะจี้
ใช่ครับเพิ่มมาจากกะจี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหันใจไม่ออกก็เลยต้อง
<laughs> เดี๋ยวมันจะจักกะจี้เออ ต้อง
เตรียมความพร้อมมาอย่างดีท้องครับ
โอ้ครับครับ
ศึกษาดี
ชัยชนะในครั้งนี้เอาจริงนะที่ผ่านมาเมย์เหมือนฟอร์มอาจจะเอาจริงๆนะอันนี้พูดจริงๆ
ครับครับครับ
มันก็เหมือนกับรุ่มๆดอนๆเหมือนอันเหมือนแบบหมดความมั่นใจไปบางส่วนไฟต์นี้ชัยชนะในครั้งนี้มันมันเรียกอะไรกลับคืนมาได้บ้างครับ
ใช่ อ่า มันเรียกความมั่นใจของเรากลับขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ
ครับ
เพราะว่า
ครับ
เราก็ไม่ได้เห็นชัยชนะนานแล้วอ่ะ
ครับ
หลายเดือนหลายปีแล้วอ่ะเราก็แบบแล้วอย่างเราก็ไม่ได้ชกบ่อยด้วย
ครับ ครับ
ทำให้เราอยากกลับมาชนะได้ก็ถือว่าโอ้โล่งใจ แล้วก็ กลับมาชกในอ่าไทยด้วยครับ คนไทยมาเชียร์เยอะ
อืม อืม
ทำให้เรามีกำลังใจ เรายิ่งชนะด้วยทำให้เราโอ้ โล่งใจเลยครับทำให้
โอ้ตอนนั้นเหมือนแบบตอนเปิดตัวนะโอ้คนเฮกัน
ใช่ครับครับคนเฮเลยครับก็รู้สึก
โอ้คุณประทับใจมาก
ประทับใจมากปกติเพราะว่าไปชกต่างประเทศจะไม่ ไม่ค่อยมีคนไทยเขาจะ
เออใช่เพราะปกติคุณจะชกต่างประเทศตลอด
อ่า ใช่ต่างประเทศตลอดไม่ไม่
เสียงเชียร์นี่น้อยมากเงียบมาก
ใช่น้อยมากใช่เงียบมากครับผมเขาจะไม่ค่อยเชียร์เหมือนไทยหรอกเขาจะนั่งดูแบบเงียบๆมากกว่าอ่าประมาณนั้นครับเพราะจะจะเป็น
เงียบๆเนาะ อืม
feel นั้นมากกว่า
รู้สึกใจฟูไหม
ครับ มันก็รู้สึกแปลกๆนะครับรู้สึกแบบว่า
รู้สึกแปลก
เออรู้สึกแปลกๆมันตื่นเต้นอ่ะเหมือนเหมือนคนเราเชียร์เราเยอะเราแบบเฮ้ยเราทำอะไรไม่ถูกแล้วคือ
ครับ อืม อืม
ตื่นเต้นอ่ะแต่ก็ ทำให้เรามีแรงนะมีแรงมีกำลังแบืบเออว่ะคนเชียร์เราเยอะว่ะเราต้อง
อ ม
ทำให้ดีทำให้ได้ทำให้ชนะอะไรเงี้ยประมาณนั้น
แสดงว่าเมย์อาจจะรู้สึกชอบบรรยากาศประมาณแบบนี้แล้วนะ
ใช่ครับเพราะว่าไม่ได้เจอ feel อย่างเงี้ย
อืม
หลายปีหลายวันหลายเดือนแล้วครับผม
ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับช่วงที่เมย์ peak ที่สุดอะเคยเป็นเบอร์หนึ่งโลกอะเนาะ
ครับผม
กับตอนเนี้ยมันมันห่างกันสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
มันห่างกันประมาณ ตอนนี้ผมว่าประมาณ
อ่าได้สักประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ของที่เต็มร้อยของที่ดีที่สุดนะครับ
อ่าที่ดีสุดเต็มร้อยใช่ไหมครับผมคิดว่าประมาณเจ็ดสิบแปดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบได้เจ็ดสิบแปดสิบประมาณนี้นะครับครับไม่ไม่
อืม
ไม่ได้เต็มร้อยเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเพราะว่า ทำอะไรเราคิดอะไรเราก็ทำได้ตลอดแต่ตอนนี้เราต้อง เผื่อแรงไว้ไงว่าเราต้องเพราะว่าเรา
อ๋อ
ร่างกายเราอ่ามันไม่สดอ่ะเออพูดง่ายๆมันไม่สดใช่มันอ่ามันทำอะไรเราเป็นนิดนึงเราก็เหนื่อยแล้วไงเราต้องแบบ
มันไม่สด อ๋อมันไม่สดเหมือนเดิมอื ม อืม
เออว่ะเฮ้ยเราต้องมีอีกนะมันมียกนะต้องมีนะเราต้องแบบ
อืม
เผื่อกำลังไว้อ่ะเออ
เหมือนเมย์ต้องอาศัยลูกเก๋าเข้ามาช่วยเยอะเลย
อ่าถูกต้องเลยครับเพราะว่าเราต้องอาศัยลูกเก่ามาช่วย
อืม
อายุเราก็เพิ่มขึ้นอ่ะเราไม่ใช่เด็กๆอ่ะถ้ายี่สิบสี่ยี่สิบห้าเหมือนเขานี่ก็
อ๋อ
เราเออมาสิชนชนแหลกเหมือนกันนะลุยแหลกเหมือนกัน
เออ อ่า ลุยเลยลุยเลย โอ้มันต้องประเมินแล้ว
ใช่เพราะว่าตอนช่วงพีคๆผมก็ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่แหละเออใครจะสู้อ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ กับใครก็ได้
กับใครก็ได้มาเลยทั่วโลก
กับ แต่ตอนนี้ <laughs> ตอนตอนนี้
ขอเถอะ
อาจจะต้องขอเวลาหน่อยนิดนึงเออ
ขอขอเวลาหน่อยนิดนึงครับเออประมาณนี้ครับ
ขอเวลานิดนึงคราวนี้เมย์เดี๋ยวประมาณปลายปีเนี่ยมันจะมีมวยรอบ World Grand Prix
ครับ
Kickboxing Featherweight Tournament เมื่อคราวที่แล้วซีซั่นที่สอง คุณรองแชมป์
ครับผม
ถ้าซีซั่นนี้มีชื่อติดมวยรอบนี่ คุณคิดว่าไงมั่ง
ถ้ามีสิทธิ์ติดเมื่อรอบนี้ก็ถือว่าดีมากเลยครับผมเพราะว่าผมก็อยากเข้ามามีส่วนร่วมของรายการ
อืม
ทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยครับเพราะว่ามันก็เป็นรายการที่ใหญ่
อืม อืม
ระดับโลกแล้วก็เป็นรายการ จุดสูงสุดของนักมวยแต่ละคนที่อยากไปยืนจุดสูงสุดอย่างชิงคิดอย่างเงี้ยเขาเป็นระดับ
อืม
เก่งซูเปอร์สตาร์ไปแล้วอ่าโลกไปแล้วเราก็อยาก
ระดับโลกแล้วอืม
ไปยืนเคียงข้างเขาบ้างเออ
อืมเฮ้ยคุณก็เคยชนะเขานะโอ้โห
สิบปีที่แล้วครับพี่
ในปีที่แล้ว
<laughs> สิบปีที่แล้วผมชนะเขา แล้วกลับมาสิบปีที่แล้วแพ้เขาครับผม
โอ้โหก็อย่างว่านะเป็นไปตามเวลา
ครับยังว่าใช่เป็นแต่เวลา
แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าหลายๆครั้งที่เราแพ้ก่อนกลับมาพลิกชนะกลับมาชนะในตอนหลังมันก็มีเยอะ
ครับผมก็มีก็มีครับ ใช่มันอยู่ที่จังหวะบนเวทีมากกว่า
เนาะ อืมก็คือเรื่องจังหวะเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่จังหวะจังหวะด้วยแล้วเรื่องการซ้อมด้วยและสภาพร่างกายด้วยทุกอย่างการแก้เกมการ
ครับ ครับ
ต่อยสภาพอากาศทุกอย่างอะครับมันมีผลหมด
อืม
อืมครับผม
คุณเพิ่งได้ลูก
โอ้โหครับผมเพิ่งได้สองเดือน
ตอนนี้มีลูกกี่คนละลูกกี่คนละ
สองสองครับ
สองคน
ใช่ครับ
คนหลังนี่ผู้หญิงผู้ชายครับ
คน คนคนแรกสี่ขวบผู้ชายครับคนหลังก็สองเดือน
อืม อืม
ผู้ชายเหมือนกัน
เฮ้ยคุณพ่อลูกอ่อนเลยเนี่ย
ผู้ชายใช่ครับ
โอ้ตอนนี้ได้ค่า
โอ้ได้ครับ
ค่าแพมเพิร์สแล้ว <laughs> ได้ค่าแพมเพิร์สแล้ว
ครับผมได้ครับ มีกำลังใจแล้วครับ
ลูกคนที่สองนี่ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายครับผม
พอจะบอกชื่อได้ไหม
ชื่อน้องเปเปอร์ครับ
อ๋อน้องเปเปอร์ผมนึกว่าจะชื่อสิทธิชัยน้อย
ครับผม โอ้
<laughs> โอเคครับยินดีนะครับสำหรับแม่คุณพ่อป้ายแดงแล้วก็สุดท้ายนี้
ครับพี่ขอบคุณครับ
ฝากแฟนๆนะครับ
ก็อยากฝากแฟนๆครับที่ยัง support ที่ยังเชียร์ผมอยู่นะครับผมก็ จะทำหน้าที่ผมให้เต็มที่ให้ดีที่สุดครับผมแพ้ชนะผมก็เต็มที่บนเวทีอยู่แล้ว
ครับ
ก็อยากให้เชียร์ support นักมวยไทยทุกคนแล้วก็ผมด้วยครับผมก็อยากให้กำลังใจกันต่อไปยังไงก็ทำหน้าที่ให้เต็มที่
ครับ
ทำให้ให้สนุก
ครับ
ชกให้สนุกแล้วก็เอาชัยชนะกลับบ้านให้ได้ครับผมครับ
สู้ๆนะเมย์ผมดีใจที่คุณกลับมาได้นะสุดยอดสุดยอดโอเคโอเคครับครับผมครับ
ครับ โอ้ โล่งโล่งใจเลยครับขอบคุณครับ